สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเดินเจปาร์คนะทุกคนนะ มาเดบรรยากาศมาหาของกินนะทุกคนนะ หลังจากมาถึงลานจอดรถด้านหน้านะทุกคนเราก็ขึ้นไปเดินเที่ยวข้างบน ไปแลบรรยากาศกัน มากันเป็นทีมงานเลยนะทุกคน สวยมากๆเลยทุกคน เหมาะสำหรับการถ่ายรูป ปลาสวยงามกับตัวใหญ่ๆนะทุกคนนะ แลกันเพลินๆนะทุกคนนะ แต่ละจุด จุดถ่ายรูปมากมายเลยทุกคน เหมาะมากเลย สวยเลยทุกคนเอ้ยอยากให้มาเที่ยวนะที่ศรีราชานะทุกคน เจปาร์คศรีราชา ทีมงานนะไปไล่คนนะทุกคนนะ บางคนก็ก้าวกรอง บางคนก็ไม่อยากข้าวกรอง ใครอยู่ไกลๆนะ แวะมาถ่ายรูปนะ แวะมาเซลฟี่นะ มีมุมสวยๆ ปลาตัวใหญ่ๆมากเลยทุกคน บรรยากาศดีมากๆค่ะ ของกินกับเพียบทุกคนเออ ใครว่างก็แวะมาเที่ยวนะทุกคนนะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะ กดถูกใจกดติดตาม กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะทุกคนนะ และกดแชร์นะ ขอบคุณค่ะ